พร้อมหรือเปล่า
พร้อมละ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax และวันนี้เราอยู่เกม Realm of valor หรือว่า ROV หรือว่า Love นั่นเองนะฮะ วันนี้เรามากับคุณชิอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราชนะมา ห้า เกมนะครับ ติดต่อกันเลยนะ ถ้าเกิดชนะเกมนี้อีกก็เป็นเกมที่หกนะ เกมสุดท้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะนอนหลับฝันดีครับ ถ้าเราชนะเกมที่หกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามแพ้เกมนี้บอกเลยใช่ไหมเตงหืม
น่าจะใช่
น่าจะใช่ งั้นต้องเต็มที่นะเกมนี้ โอเค
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
ง่วง
อืม เข้าใจเลยอย่างนี้ รู้สึกไม่มีตัว carry เลย มีแท้ง มี มีเวทมีฟาร์ม
เวท
carry ไม่มีฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ เอาลิโป้ไหม
My power is limitless.
อ่า ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ลิโป้ก็ได้อยู่ นะครับ จัดไป แม่ทัพลิ ลิอะไร ลิโป้ ลูบู อ่าฮะ แม่แรมเป็ดเลย เกมนี้นะฮะ มันเยี่ยมใช่ไหมเต็งมันเยี่ยม มันอะไร มันเยี่ยม ใช่ไหม
ใช่ใช่
อู้ใช่ใช่ด้วยเกมนี้น่าจะมันนะครับ ผมบอกเลย ทีมมันแพลตินัมสามคนนะ ทีมเราแพลตินัมสองคน ทีมเรามีโกอยู่สามคนนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ ผมมั่นใจยังไงไม่รู้สิ ผมรู้สึกแปลกๆนะ ผมมีความมั่นใจแบบแปลกๆ
Warrior between heaven and
เฮ้ยชะเฮ้ยชะเอาละฮะ ถอยไปกันบ้านอู้คำนี้จบเลย
อะไร
ถอยไปกันบ้าน
ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ
Against me.
เออมึงไปกันบ้านเลยนะ
รอแป๊บกำลังไปช่วย
เราแป๊บกำลังไปช่วยกำลังถอยไปกันบ้านใช่ไหม
เล่นอะไรกัน
ตัวลิโป้นี่ไม่ต้องใช้มานานะครับ
Is the only truth.
ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคเลย ตัวลิโป้นี่ปกติเนี่ยผมจะเอา skill ไอ้นี่มา ไอ้เป็นคนตาแดงๆอ่ะ นั่นแหละที่มันทำให้ตีเร็วขึ้น แต่วันนี้กลายเป็น skill รัดไปได้
I bow to no one.
แต่ก็ไม่เป็นไร อ่าถ้าเจอก็บวกนะรอบนี้มาเดินมา เข้าพุ่มเข้าพุ่ม เอา มันยังไงมันยังไงกัน มันยังไงกันเอาให้ตายนึงเอาให้ตายมี skill ลัดอยู่อือหือ โอ้โห มาโดนด้วยกันด้วยนะเมื่อกี้ระเบิดอ่ะ <laughs> ฉันโดนฉันโดน
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ว้าว เยี่ยมเลย เลือดไม่มีลด มันช่างแลมเป็ด เอ้าใครมาวะเนี่ย โอ้โดนไปตัวหนึ่งนะฮะ แหมสองตัวเลยนะครับ double tag ค่ะ เป็นไงความรู้สึกขอทำหน่อย มี ความมั่นใจขึ้นเป้า
I am the best warrior between heaven and earth!
ก็ดี
ก็ดีนะอืมค่อนข้างที่จะโอเคนะ
Protect Grass.
อย่าให้มันประมาทอย่าให้มันประมาททีมเราอ่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยทำตามอุดมการณ์ของตัวเองที่ตั้งเอาไว้
Might is the only truth.
อย่าเขวอย่าเขว อย่าเปลี่ยน เฮ้ย ถอยก่อน What's up What's up What's up ฮิวยังไม่มาเลย เอาซิ เอาซิ
I bow to no one.
ปิ้วไม่โดน <laughs> ไม่ถึงนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยพวก ใจเย็นซิ ฉันมีไอ้นี่แล้วรู้ไหม ดูเลือดอะใช่ ใช่ฉันมีดูเลือดแล้วแหละฉันจะบอกให้ นี่ไง นี่ไง อือหือ น่าเสียดายจริงๆ
Is there anyone out there who can give me a
วุสุ วุสุปิ้ววุตุ่ม เอาป้อมเลยแม่ เอาป้อมเลยละกัน สับเขาให้สับเขาให้สับ สับเขาให้สับเขาให้ไม่ ไม่ ไม่อ๋อหอเลือดนี่พุ่ง ตีแรงขึ้นด้วยนะอติสับป้อมเนี่ย บอกเลยว่าสวดสวด ไม่ได้มีดีอย่างเดียวตรงที่ดูเลือดนะฮะ ทำให้ตีแรงขึ้นด้วยนะฮะ Let's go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  อ๋อฮะ Let's go Let's go Let's go
No one can stand against me.
อ๋อฮะ Let's go วืดวาบเอาแปวทำไมทำกับฉันอย่างเงี้ย นี่ นี่ what up เอาป้อมเลยไหม รอบนี้เธอจะเอาป้อมเลยไหม วืบวับวืบ
I bow to no one.
ตีเลยอุ้ม อุ้ม อุ้มโอ้โห ตีดอกละสองร้อยอ่ะเต็ง ชัว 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 อันนอมากันเยอะมากันเยอะไปเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะกูสู้อ่ะกูสู้กูสู้อ่ะเอาปะล่ะตีเอาปะล่ะก็นอเป็นไงเต็งหลงรักเขาแล้วใช่ไหม เต็งหลงรักเขาใช่ไหมใช่อะไรใช่ไหมเอาป้อมดิเต็งมา บุชบุชมา มอสเล นอเรียบร้อยครับค่อนข้างที่จะ work นะเกมนี้ว่าไหม
I am the best warrior between heaven and earth.
ไปไปบนเต็งไปบน เร็ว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 ไปเต็งเขาบอกไปบนแล้ว มามะมามะอ่าฮะแอะฮะ วิสตุ้มตุ้ม โอเค มันแน่นอนละทีเนี้ยเอาเลยดึงมาสิพวก นายทำได้ฉันเชื่ออย่างนั้น เอาสิ แปว มึงทำห่ำอะไรเนี่ยไอ้อ้วน โธ่
No one can stand against me.
เฮ้ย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 พวกบ้านั่น เดี๋ยวเจอพวกกูหรอก ปุ้งปุ้งปุ้งอือหือ เดี๋ยวเซ่ เดี๋ยวกูก็ตายหรอก <laughs> เอ้ยมีคลิปตัวไหนช่วยกูเพิ่มเลือดได้มั้งเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ เจอพอดีเลยเฮ้ย ชึบชึบเอ้าไอ้หำ กูจะตีเพิ่มเลือดเว้ย โอ้มึงก็เกินไป
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ความเห็นแก่ตัวของคนเราไอ้สัตว์กูพิมพ์เลย ความเห็น แก่ตัว ความเห็นแก่ตัว เป็นไง รู้ทั้งรู้ว่า เลือดกูไม่มีแล้ว
I am the best warrior between heaven and earth!
อ่ะ ชึบปั๊บปั๊บวูดเดอร์ปั๊บฟาดเขาให้ slowly แล้วก็วิ่งไปต่อนะฮะแหม แบบนี้ทำไงต่อสโลไปทีนึง แล้วไงต่อวับวับเอส
Only
แล้วไงต่อฮะโดนป้อมตีตายครับผมตามตามระเบียบนะฮะเราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อย่าไปแหกกฎ ข้างล่างเนี่ยโอ้โห รถถังกูมาขนาดนี้ ถึงป้อมในเลยนะเนี่ยถ้ารถถังมาขนาดนี้เนี่ย ยิงปุ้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 ง แตก นะ เนี่ยดูรถถังยิงเนี่ยโอ้โหปุ้งปุ้งปุ้ง และรถถังเราก็หายไปภายในพริบตา เมื่อฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเข้าถึงตัว แต่ไม่เป็นไร
To no one.
ถึงไม่ได้บาแลกแต่ก็มีหลักประกันแล้วว่าเราจะชนะว่าไหมเต็ง ว่ามา
ใช่ใช่
ใช่ใช่เต็งคงจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม ง่วงนอนสุดพลัง
อืม
เธอคงจะหลับฝันดีนะชนะเกมนี้ว่ามา ใช่
No one can stand against me.
บูเลยเปล่า What up? เฮ้ยจะอะจะอะจะอุจะอับบาจาเฮ ปิ้ว โอเค
Best warrior between heaven and earth.
and the earth ปิ้ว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 แล้วก็ปิ้ว มาเซ่รวมกลุ่มเซ่ โอเค
Might is the only truth.
แม่ปล่อยไปไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยดึงใครมาอาโธ่เอ้ย วุ้ม วุ้มโดนด้วยแหละนะรู้ยังโดนด้วยแหละ อ๋อ มันก็เด็บเด็บสุดชีวิตมึงก็ไม่โดนสักทีดึงไม่โดนสักที เป็นห่ำอะไรของมัน เออลำลำลำ วุ้ส โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย skill กูเนี่ย เฮ้ยโดนว่ะ เอายังไงเนี่ยโอ้โห จะตายห่าอยู่แล้ว เรียบร้อยจ้าเรียบร้อยจ้า มากูแทงให้ป้อมล่าง
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เวิร์ด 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 โอ้โหชิมหายแล้วกูตาย โอ้ไม่น่าทำพฤติกรรมที่โง่เขาไปเลย เรียบร้อย เหลิงมากทีมเราดูถูกทีมเขาแบบสุดสุดยอดนะฮะ ปกติมันไม่ได้เล่นง่ายๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม มันเป็นเพราะว่าเกมมันสบายผมเลยทำอะไรที่แบบ ชิวๆเกินไปหน่อย <coughs> กดตีไม่ยอมตีป้อมอ่ะฮือ เอาไอตัวน้ำแข็งมึงตีป้อมกับกูไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันดันบนไหมมันยังมีความหวังนะฮะ มันเชื่อว่ามันยังมีหวัง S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  O
I am the best warrior between heaven and earth.
S S โอ้ ป้อมล่างเด้งเดี๋ยวแทงให้ มาเซ่ เดี๋ยวแทงให้เลยนะ อ๋อ มันรู้มันรู้มันรู้งานเรา What the What the What the
No one can stand against me.
มา เอาบาแหลกล่างนี่แหละ เป็นไปได้ที่สุดละ เดี๋ยวเราเข้าไปบู๊ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแตก เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าบู๊ต่อเลย อุสอุสอุส not now เฮ้ยอย่าทำกูอย่างนี้เซ่โอ้โห skill ยังไม่ได้ใช้เลยโอ๊ย โดนไหมโทษที อือหืออันว่า skill โหลดแต่กด ulti ไม่ทันสินะ โอ้โหดูมันทำ อือหือแข็งสอง แม่ ก็ใช้ได้อยู่ เหลือแต่บาแลกบนแล้วทีเนี้ย ดี การบุกบ้านเขามันต้องมีการสูญเสียอยู่แล้วแหละนะฮะเพราะเรา บุกในบ้านเขานะฮะแ ต่สิ่งที่จะได้มา
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ก็คือความ สบายในภายภาคหน้า เช่นบาแลกคลิปใหญ่อะไรเงี้ย เรื่องธรรมดา ฮุสฮุสมันจะดันสูงแค่ไหนวะเนี่ย มารวมตัวกันข้างบนดีกว่า บอกรวมรวมกลุ่มเตรียมบวก
I am the best warrior between heaven and earth.
ปิ้วไป วุดดับ อ่า ได้โลที่จะไอ้นี่ละ
Might is the only truth.
โอเคเอาใครเนี่ย โอ้โหไอ้หำ มึงนะมึง
No one can stand.
เอาเซ่เอาเซ่นั่นแหละคุณค่าที่คุณคู่ควรนะรู้ไหม ใช่แล้ว ตีบ้านเลยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเอาชิบหายละชิบหายละเอาเอา มันได้หมดเลยบัตเตอร์ไฟ skill มันรีมันกดเรื่อยๆเลย แบบมันมืออ่ะกดอย่างมันมือ แหม จุกู้จุกู้ แตกสามทางละ นี่ได้หลักประกันมาแล้วว่าเราจะชนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปเรายังดันไกลอยู่เลยถ้ามาอย่างนี้ข้างบนกับข้างล่างก็โดน มันไปเลนไหนเลนเดียวไม่ได้หรอก ครั้งหน้าก็โดนเรายับแล้ว ครั้งนี้เราบวกในป้อมไง
I bow to no one.
ไม่เต็งขึมจังเกมเนี้ย
ไม่คือไม่คือง่วงนอน
ฮ่าฮ่า เธอขึมมากเลย เธอสุดยอด What up ลุยออกกลางไปเลยเฟ้ย เลนอื่นมันไม่ได้มีอะไรละ
Best warrior between heaven and earth.
What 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 นั่นนอ นั่น เอาเรียบร้อยมึงโดนไอ้ลิง
Might is the
ไอ้ลิงโสโครก กูฟาดเลยจังหวะนี้กูฟาดเลยกูฟาดมันมือเลย ฟาดให้โอ้โห กดระเบิดตัวไม่ทัน โอ้โหถ้าเมื่อกี้แล้วเขาระเบิดตัวนะแต่ยังได้เลยเมื่อกี้ โอ้โหทีมเราตายสี่ตัวเลยเหรอ
อะไรเนี่ย
ห้าตัวเลย อะไรวะ เจอตัวเวทเข้าประสานแบบนี้เข้าก็ อืม เวทแรงบัตเตอร์แรงก็ ยังไม่เคยได้ใช้ skill ลัดฆ่าใครก่อนเลยกูตายไวมาก รู้สึก เขาจะเอาป้อมเขาจะเอาบาแลกกลางให้ได้ก่อนเว้ย มันเป็นเพราะไอ้นั่นน่ะตายก่อนน่ะเห็นไหมไอ้ไดโอจังน่ะ มันตายก่อนทุกอย่างก็จบแล้ว เพราะว่าเวทไฟมันได้ skill โหลดไง ตามงานตามงาน one two three four อ๋อ เอ้ากูจะมาค้างอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้อะไร จบแล้ว หนีเข้าบ้านไปหนู
I bow to no one.
ดันดันดันให้หมดดันให้หมดทุกเลนดิ เวลาคลิปมันออกมาก็ จัดการคลิปมันทุกเลนอะ เอาไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะเอา ไอ้หำไม่ไม่ได้นะไอ้หำ อือหือเล่นไอ้หำนี่ก่อน
โอ้ยมันเกิดอ่ะ
โอ้โห บัตเตอร์ไฟมันเกิดว่ะ โอ้ตายละ
เฮ้ยเกมพลิกแน่เลยอ่ะ
คลิปกำลังดันมาเลย ชนะอยู่แต่ชนะยากหน่อย ออกกันเวท ออกเกิดหน่อยเออเนี่ยจะได้เกิดแล้วเนี่ยขาดเงินนี่ประมาณกี่บาท เงินก็ช้าเอง มีอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย น้อยนิด มีเงินอยู่น้อยนิด แอด ก็ใช้ได้อยู่นะ ธนูไอ้ธนูแม่งวิ่งไล่ไป แตกหมดสามทางอย่างนี้นะครับบอกเลยว่า นะก็นั่นแหละ
No one can stand against me.
รู้เลย สบายแล้วถ้าเราอยู่กันห้าคนมันก็ มาไม่ได้แล้วแหละ ตอนนี้โลมันก็ยังโหลดอยู่เกาะเกิดมันอะรอบนี้ถ้าบูกันเนี่ย สุดๆ
Might is the only truth.
คลิปเราก็เอ้ยรวมกลุ่มกันดิมึงไปทำไมเขากลับมาแล้วไปไฟทีมมันอะ มึงจะมาทันไหมเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอาแม่งไปฟาร์มเฉยเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
Best warrior between heaven and
เดี๋ยว เดี๋ยวมันฟาร์มอยู่โอ้โห รอมันคนเดียว
Save Butterfly. Gather for a group battle.
เอาเอาเอา
Group up.
ไปไปไป ต้องตามมันว่ะมันไม่ยอมตามตามใครไอ้เหี้ย
one.
เจ็ดมาวะ
Against me.
รอตุ๋ยให้ตายสักตัว อย่าให้มันออกจากบ้านอย่างเงี้ย
Might is the only truth.
The enemies have disappeared.
รวมกลุ่มไว้รวมกลุ่มไว้ มันก็มีหวังเหมือนกันมันก็ไม่อยากแพ้มันก็มีหวัง
Is there anyone out there who can give me a challenge?
โอเคคลิปชุดใหม่ออกมาแล้ว ดันสามเลนก่อนให้คลิปหมดก่อน โอเค
I bow to no one.
จัดไปดึงมาดึงมา ดึงมาสักตัวดิมึงดึงมาสักตัวดิ โอ้โหมึงก็กดมั่วไปเลยนะมึงเนี่ย ไอ้หำเนี่ย ฟาดแม่งก่อนเลยอ้าวแบทเทิลไฟแม่งเล่นกูเว้ย โอ้โหไอสัตว์ชิบหายกูตาย โอ้โห มันมีเกิดนะแบทเทิลไฟเรามีเกิดเปล่า เออได้เกาะเกิดมาแล้วเว้ย เต็ง เต็ง โอ้โหสุดยอด ยังเหลืออีกตัวเต็ง อ่าหมดเว้ยโอ้โหเต็ง ทำไมโหดอย่างเงี้ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณชิคุณทำได้ไงครับเมื่อกี้
ง่วงนอน
มันเป็นเพราะความง่วงนอนนี่เองนะครับผม
ใช่
อ๋อเอ็นเลยครับ ว่าจะเกิดก็ตัวละสิบวิครับได้แน่นอนครับผม
No one can stand against me.
แหมอีกสี่วิครับผมคุณชิทำได้ครับ ผมเชื่อมั่น ในตัวคุณชิครับ แหมเรียบร้อยครับคุณชิ ดีใจด้วยนะครับ คุณชิครับตีต่อเลยครับคุณชิตีบ้านต่อเลยครับ
Might is the only truth.
สุดยอดเลยครับคุณชิ
หน้าด้านช่วย ตื่นขึ้นมาตีต่อ
กูจะเอากูจะเอาอ่ะ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
คนจะเอานะเด็กนะ ไอ้ What's up? What up? เอาเลย
I am the best warrior between heaven and earth.
จัดไป เอากูปล่อยไปไหนวะเนี่ย โอ้โหมึงนะมึงจำหน้ากูไว้ไอ้สัตว์ เอาไอ้นี่กูมีเกิดนะเว้ยกูตายได้เว้ยกูมีเกิด กูมีเกิดเว้ยกูตายได้เว้ยอู้เสืออู้เสืออู้เสืออู้ อู้เสืออู้เสือ อู้เสือกูโอ้โหวิ่งไม่ออกเลยแก้ว เธอฉันยังอยู่นะเธอ ฉันยังอยู่นะจ๊ะ
มานี่เลย
เธอจ้า หันมองมาหน่อยได้ไหม มันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันตีคลิปอยู่
I bow to no one.
มันจะรู้บ้างไหม ของฟูแล้วเด้ง ไม่จำเป็นต้องออกอะไรอีกแล้ว
มาเอาอีหมานี่มาแล้ว
ใจเย็นเซ่เธอเนี่ยใจร้อนอยู่เรื่อยเลยนะรู้ไหม
Is there anyone out there who can give me a challenge?
อือหือ เขาแบบว่า เมื่อกี้มันบวกกันโดยไม่ที่มีโดยไม่มีตัวเองอ่ะทำไมมันทำไงเงี้ย ฮะเด้ง
เราตายช้า
ชะชะเฮดบับบับบับแบะ
Oppose my might!
เอ้าไปกดเปิดอันตีเฉยเลยกู ชิบหายละ Oh my god อีกตั้งสิบวิเนี่ย
Might is the only
เฮ้ย ไอ้บัตเตอร์ไฟมันไม่ไปอ่ะ ถอยก่อนดิ อ้าวทำไมมึงจะไปตีตัวนั้นวะเนี่ย
Defend.
ข้างล่างดันหน่อยไหมข้างล่าง
Bow to no one.
What what ปิว โอเค ของก็น่าจะตันทุกคนแล้วนะโหเงินเขาหมื่นสี่อะเตง เงินเขาหมื่นสี่อะเตง อย่างเงี้ย what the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  วุวุวุโอ้เลนอื่นมันไม่ได้ดันเลยมันดันแต่เลนล่าง เคลียร์คลิปเลนนี้เลนนั้นเลนโน้น
Is there anyone out there who can give me a
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโดนยำตีนครับผม โดนยำตีนนะครับ โดนยำตีนนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมโดนยำตีนครับผมโอ้โหผมเปิดอันติไม่ออกนะครับผม ผมเปิดไอ้ skill ไอ้นี่ไม่ออกนะฮะโอ้โหเปิดไม่ออกจริงด้วยครับไอ้ธนูเปิดก่อนครับผม เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โหบัตเตอร์ฟลาย
แหม ตายห้าตัวเลยนะครับผม เปิดไม่ได้เปิด skill อีกแล้วว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ตัว skill แม่งยืนไล่สนุกเลยตัว skill มันอะ อะไรวะ ทางที่มันจะชนะได้มันต้องเอ็นกลาง นะ ต้องมีคนแทงให้แทงกลางให้มัน แอด มาว่ะแต่กูเกิดแล้วนะ โอ้โหชนะ <laughs> ธนูยิงบ้านแตก ไม่น่าแพ้เลยนะเกมเนี้ย โอ้สัตว์ติดต่อกันมาตั้งหลายเกมนะจริงนะ
ใช่
อ๋อท่านผู้ชมครับ
ลดอีกแล้ว
ไม่มีอะไรไม่แน่นอนจริงๆนะครับท่านผู้ชม บอกเลย อ่าเฮ้ย มันคงจะดีใจมากนะทีมมันนะเวลามันชนะได้เอ้ยชนะเว้ยอย่างเงี้ย
อืม
กูเจ๊งเลย แม่ เอาละครับท่านผู้ชม ต้องลากันไปก่อนนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ stream กันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็การ stream ครั้งหน้าของเราด้วย สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับค่อนข้างที่จะ เซ็งเซ็ง bye bye เจอกันจุกูแล้วเจอกันครับ